ตัวของแพรสยาไปด้วย
จับตัวมันไปเพื่อน
อ้าวเฮ้ สำหรับคืนนี้เป็นคืนแรกของงานครับเป็นหน้าที่ของ ศรรามน้ำเพชรงานจะดำเนินอีก2 คืนครับก็มีลิเกมาสลับสับเปลี่ยน ให้พี่น้องได้ชมกัน
อย่าทำอะไรหญิงเลยนะ หญิงกลัวแล้ว เธออยากได้อะไรบอกหญิง หญิงจะบอกเสด็จพ่อ ให้หาให้เธอให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่ว่าชีวิตหญิงเธอนะ
เธอจะให้ฉันทุกสิ่งทุกอย่าง เธอให้ฉันได้เหรอ
ให้ได้
แพรสยา เธอรู้ไหม ว่าพ่อของเธอมังสุรเดช นั้นทำอะไรไว้บ้าง พ่อของเธอ ทำให้แผ่นดินพม่าใต้ ต้องแตกแยก ครอบครัวพี่น้อง ต้องพลัดพรากจากกัน มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น มันสุขมากนักใช่ไหม เธอรู้ไหม ว่าพ่อเธอนั้นมันเลวแค่ไหน พ่อของเธอจับตัวพ่อของฉันไป ฉันต้องทุกข์ทรมานแค่ไหน ฉันจะเสียใจแค่ไหนจะรู้หรือเปล่า เธอบอกว่าฉันอยากจะได้อะไร ฉันต้องการ แผ่นดินพม่าใต้กลับคืน ทุกชีวิต ทุกคนของชาวพม่าใต้ เธอชดใช้คืนให้ฉันได้หรือเปล่าแพรสยา เธอเป็นลูกสาว ของมังสุรเดช
ขอร้อง
เธอนั่นแหละ เธอต้องชดใช้แพรสยา เธอต้องชดใช้
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก่อนนะ เธอบอกว่าพ่อของหญิง ไปสร้างความเลวร้ายให้กับครอบครัวของเธอ ถ้าพ่อของหญิงทำแบบนั้นจริงๆ หญิงเข้าใจเธอนะ ว่ามันคงเป็นเรื่องยาก ถ้าหญิงจะขอร้องให้เธอ ลบล้างความแค้น ที่มีต่อเสด็จพ่อของหญิงได้ แต่ในเมื่อหญิงเกิดมาเป็นลูก ไม่ว่าสิ่งไหนก็ตาม ที่หญิงทำ และสามาร ทดแทนพระคุณของบิดาได้หญิงก็จะทำ เอาสิมังคยอ ถ้าเธอคิดว่าชีวิตของหญิง สามารถลบล้างความแค้น ที่เธอมีต่อเสด็จพ่อหญิงได้จริงๆ เธอฆ่าหญิงสิมังคยอ
ก็ดีเหมือนกันแพรสยา ถ้าหากว่าเธอคิดว่าชีวิตของเธอมันสามารถ ที่จะลบล้างความผิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อเธอได้สร้างเอาไว้ ก็ได้ ฉันก็อยากจะรู้ ว่าชีวิตของเธอนั้น มันจะสามารถลบรอยแค้นในใจฉันได้หรือเปล่า
ไอ้ยอ
มังคยอ
งั้นก็อย่าอยู่เลยแพรสยา
มังคยอ
ตายไปเถอะ
มังคยอ
เฮ้ยเพื่อนอยา
มังคยอ
เสด็จพ่อ
เฮ้ย มา
เฮ้ย
ห้ามไปทำไมเพื่อน
ทำไมเป็นอย่างนี้วะฮะ
แพรสยาน่ะเป็นลูกสาว ของอิมาสุรเดชที่พม่าเหนือ
อ้าว แล้วเป็นลูกสาวแล้ว
อิมาสุรเดช มันทำให้ชาวพม่าใต้ต้องแตกแยก ฉันจะแก้แค้นฉันจะลบรอยแค้นให้กับชาวพม่าใต้
เป็นลูกสาวแล้วไม่เกี่ยวอะไรกันนะ
เกี่ยวเลยอ่ะ
แล้วคนที่ทำเรื่องแบบเนี้ย ก็คือพ่อเขาไม่ใช่เขา โอ้โถ มึงนี่ไม่ใช่สติอะไรเลยเนี่ยเพื่อนเอ้ย ถ้าเกิดมึงปล่อยวางได้มึงก็ปล่อยวางไปเถอะ
สอนมาดิ
มึงฟังคำที่พระเขาว่าไว้ดิ
มึงบวชมามึงฟังเปล่า
กรรมทุนาวัตตีโลโก
แปลว่าอะไร
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
มีหลักการด้วย
กูรับวันด้วย
อโลอบูรับรางวัลอะไร
เกี่ยวไว้
อโรคยาปรมาราภา
แปลว่า
การไม่มีโรคเป็นราบอันประเสริฐ
เงาวับ
อโรคเนียปรเมียเลียเพีย
อะไรคือเลียเพีย
การไม่มีเมียเป็นราบอันประเสริฐ
เคยฟังอยู่
อโรคนวลปรมรวยพวย
สงสัยต้องรวยพวยเนี่ย
ความร่ำรวยเป็นลาภอันประเสริฐ
มีหลักการ
อโลคลี
ผีหลีผี ปลหมีหลีผี
โอ้โห
มึงต้องลงตรงนี้แหละ
เสียหลักเลย
ที่ไหนแล้วกำลังจะหลักการเลย
อะไร
มึงฟังไว้นะเพื่อนทุกสิ่งทุกอย่างนะมังสุรเดชเป็นคนทำเขาไม่ได้เป็นคนทำความผิดทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่เขาและที่สำคัญถ้ามึงฆ่าผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้หน้าตัวเมียเพื่อน
กูจะพูดอย่างนี้แหละ
ไปหลีผีไปมึงอะ
ขอบใจมากนะเพื่อน
จะเชื่อมึงอยู่แล้วเนี่ย
ฉันโมโหมากจนขาดสติอีกแล้ว
ขาดสติ
ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันต้องทำยังไง ขอบใจมากนะ
เออค่อยๆคิด
เอาสิมังคยอ
ยังจะท้าอีก
จะช้าอยู่ทำไมล่ะ
เอา
อยากแก้แค้นมากไม่ใช่เหรอ
อุตส่าห์ช่วย
แพรสยา
ฮะ
เธอรู้ไหม ว่าจิตใจของเจ้านั้นช่างเด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยากที่จะหาหญิงอื่นมาเปรียบได้ เธอคิดที่จะเอาชีวิตของเธอ มาชดใช้ เพื่อที่จะลบความผิด กับสิ่งที่พ่อของเธอได้ทำเอาไว้ ใจของเธอมันช่างเด็ดเดี่ยวยิ่งนัก น่าเสียดาย เราทั้งสองคน นั้นเกิดมาคนละแผ่นดิน เธอคือชาวพม่าเหนือ ส่วนฉันนั้นเป็นชาวพม่าใต้ ถึงจะอย่างไรก็ตาม มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก ที่เราทั้งสองคน จะมาเป็นมิตร มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้
มังคยอ
เพราะภาพความตายและน้ำตา ของชาวพม่าใต้ มันยังอยู่ในใจของฉัน ถึงจะอย่างไรก็ตาม ฉันก็ต้องแก้แค้นให้กับชาวพม่าใต้
เฮ้ย
มังคยอ
อีกแล้ว
แพรสยา ชีวิตของเธอ ถ้าเธอพร้อม ที่จะชดใช้แทนพ่อของเธอ ถ้าอย่างนั้น ฉันมังคยอ ฉันขอแล้วกันนะแพรสยา
เพื่อน
พ่อ
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
นึกว่าจะฟัน
คนไหนแบ่งเลยคนไหน
กูเอาอี ชุดส้ม
มังคยอ
ที่อมไข่อ่ะ
พ่อของ น้อง เป็นศัตรู
เธอไปนุ่น
หมายความว่ายังไง
น้องก็รู้
นั่นสิ มือไม่ว่าง
แจ่มแจ้ง พี่เป็น ปลาไหล อยากได้น้ำแกง ก็สุดจะแข็ง ใจ คม
มังคยอ ฉันทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
แพรสยา เจ้าฟังข้ามาขยอก่อนนะ เมื่อสักครู่นี้การกระทำของข้านั้น มันเป็นเพียงการระบายโทสะและโมหะ เรามาขยอขาดสติ จึงทำกับเจ้าไปแบบนั้น แต่ในตอนนี้เนี่ย เราดึงสติกลับมาได้แล้ว มันจะทำให้เรามาขยอได้รู้ว่า เวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร เรามาขยอรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะยุติลงได้ มันก็จะยุติที่เรา เราจะไม่ขอแก้แค้นใครทั้งนั้น
มังคยอ
และขอให้เจ้าสบายใจได้นะแพรสยา ว่าเรามังคยอ จะไม่ผูกใจเจ็บ กับพ่อของเจ้ามังสุรเดชและเรา
โอเค
ก็จะไม่คิดแก้แค้น จะไม่คิด ที่จะฆ่าพ่อของเจ้า ขอให้เจ้าสบายใจได้
เธอพูดจริงๆใช่ไหม
การกระทำของข้านั้น มันอาจจะรุนแรงต่อเจ้ามาก เจ้าอภัยกับข้ามังคยอได้หรือเปล่าขอเพียงแค่เจ้า
ได้เปล่า
ให้อภัยต่อข้า ข้ามังคยอเนี่ย ก็จะดีใจมากแล้ว
หญิงขอบใจเธอมากนะมังคยอ ต่อไปนี้ไม่ฆ่าไม่ฟันกันแล้วนะ
เราสัญญาต่อเจ้า เจ้าให้อภัยข้าหรือเปล่า
หญิงอภัยกับเธอจ้ะ
จริงๆนะแพรสยา ในเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เรามังคยอไม่รู้ว่า จะขอโทษเจ้าอย่างไรดี อย่าหาว่าเราล่วงเกินเจ้าเลยนะ ถือว่าเป็นการ เอ่ยคำขอโทษของเราก็แล้วกัน ถ้าเจ้าไม่พอใจ เจ้าจะตีจะด่าจะว่าเราก็ได้นะแพรสยา ขอโทษจริงๆ
เข้าไป
ต่อไปนี้อย่าทำแบบนี้อีกนะ เจ้าเล่ห์จริงๆเลย
เขาว่าผู้หญิง คู่ผู้ชายเขาว่าดอกไม้ คู่แมลงเห็นดอกกุหลาบสีแดงพี่อยากจะแสงผสม กลิ่นแก้ม แม่หอมเหมือนดอกกุหลาบมันช่างอิ่มอ
มึงใส่ถุงน่องเหรอ
ารมณ์
มึงใส่ถุงน่องเหรอ มึงหลอกลวงกูเหรอ มึงถอดหน้ากากออกเลยนี่
ขอบใจเธอมากเลยนะ
อ่า
พระ
เราดีใจนะ
องค์แห่ง
ที่แพรสยาให้อภัยเรามาคยอ
แพรสยาม
ที่หอมไปอย่าโกรธเลยนะ
เป็นพระธิดา
ไม่รู้จะขอโทษยังไงดี
มังสุรเดชแม่บริสุทธิ์ เป็นพิเศษ มีขอบเขต เหมาะสม ไม่เคยมีใจ ตลาด
จริงหรือเปล่า
ไม่เคยเกิดความรัก
ฉันไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เคยคิด ผิดหลัก แม่เฝ้าแต่หัก ใจ คม อันมีดคม เขามีขาย แต่กลัวผู้ชาย ลิ้นคม
ไม่ต้องกลัวนะ ไว้ใจเราได้